นะครับผมผมบิวกิ้นนะครับผมคิดถึงทุกคนมากๆเลย แล้วก็ถึงวันนี้จะไม่อยู่ แต่ก็มีส่งตัวแทนไปนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากที่มาร่วมงาน AIS Fantival นะครับ แล้วหวังว่าปีหน้าพวกเราครอบครัว AIS เนี่ยจะได้เจอกันอีกนะครับ วันนี้ผมก็มีของขวัญเล็กๆน้อยๆนะครับ มาให้ทุกคน ยิ่งดูยิ่งชอบเลย ชอบเธอ ยิ่งเก่งยิ่งดูน่ารักกัน จะต้านไว้ หัวใจของฉัน มันจะดุดล้มทุกที โอ้ยิ่งดูยิ่งรักเลย รักเธอ ใจร้อนขนาดนี้ น่ารักดี ยอมเลย ยอมให้คุณดูผมเลย ก็แอบกระซิบนะครับผมว่าพวกเราเนี่ยยังมีโชว์พิเศษนะครับผมสำหรับครอบครัว AIS ด้วยนะครับ อย่าลืมไปติดแฮชแท็กแล้วก็ไปแชร์กันเยอะๆนะครับผม แล้วก็อย่าเพิ่งลุกไปไหนไปสนุกกันต่อเลยนะครับ ก่อนที่จะไป Happy New Year สองพันยี่สิบห้า ให้กับทุกๆคนล่วงหน้าเลยนะครับผม เราไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย